สวัสดีค่ะ มาพบกับส้มโตโต้คาร์นะคะ ที่ศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์นะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำลูกค้าที่น่ารักของเราท่านหนึ่งเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตให้ลูกค้าแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อแคทค่ะ
ค่ะ คุณแคทวันนี้คุณแคทมารับรถอะไรคะ
Honda Civic ค่ะ
Honda Civic เนาะ อันนี้คุณแคทรู้จักโตโต้คาร์จากสื่อไหนคะ
อ่า Facebook ค่ะ
รู้จักจาก Facebook ใช่ไหมคะ แล้วนี้เข้ามาที่นี่เป็นครั้งแรกเลยไหมคะ
ใช่ ใช่
ค่ะ ตัดสินใจนานไหมคะ กว่าที่จะซื้อรถคันนี้
ไม่ค่ะ ไม่นานเลย <laughs> ใช่
ไม่นานเลยเนาะ แล้วอะไรทำให้คุณแคทมั่นใจและตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วที่จะซื้อรถกับศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์คะ
อืม ก็ รู้สึกว่าคุยแล้วมัน เหมือนแบบออกง่าย
ค่ะ
คุยแล้วแบบ รู้สึกเป็นกันเองอะค่ะ
ค่ะ อ๋อ ที่บริการใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะ ทีนี้เอ่ออันนี้คุณแคทมีอะไรอยากให้ทางศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์แก้ไขหรือปรับปรุงอะไรไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีเลยเหรอคะโอเคค่ะ
ใช่
ถ้าอย่างนั้นส้มขออนุญาตนะคะ ให้คุณแคทประเมินความพึงพอใจนะคะ ว่าศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์จะเป็นมาตรฐานที่ลูกค้าวางใจได้ไหมนะคะ โดยที่ส้มจะนับ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ถ้าได้ให้คุณแคท ยกมือแล้วบอกว่าโตโต้คาร์สุดยอด แต่ถ้าไม่ได้ก็ยืนสวยๆแบบนี้ได้เลยนะคะ
ค่ะ
พร้อมนะคะ
ค่ะ
นับหนึ่งค่ะ สองค่ะ สามค่ะ
โตออโต้คาร์สุดยอดค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะในฐานะที่ส้มเป็นตัวแทนศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้คุณแคทรับรถไปนะคะ
ค่ะ
พบแต่ความสุขความเจริญเฮงๆรวยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ